ขอโทษ ถ้ามีคนโทรเข้ามามันก็จะ ดับไปเลยอ่ะ นะคะโอ้อ่ะโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะพี่น้องป้าก็เข้ามานะคะถวายแล้วนะคะอันนี้ก็คือ เป็นนะคะเงินบริจาคนะคะพี่น้องทำบุญนะคะเลขสวยๆนะคะพี่น้อง
สาธุสาธุพ่อปู่ศรีโทยาศรีปทุมมาลูกหลานขอนำบายสีมาปูบริเป็นสิริมงคลคือลูกหลาน
นะคะ 949 นะคะพี่น้องนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะพี่น้องเด้อสาธุค่ะ
กราบไหว้ที่บ้านอย่าได้มีพิษมีภัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุสิสังมังคลายาจามิสาธุสาธุเด้อ
นี่ค่ะ อ่ะเดินไปเลย
ครับก็บายสีกับปัจจัยใส่ตู้นะครับเด้อ
เดินไปเลยเดินไปเลย ไปด้วยกันเลยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย ตอนนี้ก็เป็นคนที่เขาทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะ เดินนะคะเป็นชุดๆไปนะคะก็ การถวายนะคะพี่น้องนี่คือถวายปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถวายปู่แล้วขอฝากไว้ที่นี่นะคะ หมายเลข16นะคะแล้วก็หมายเลขเงินบริจาค949นะคะ สวยค่ะพี่น้องนะคะอ่ะเราเดินไปค่ะ ก็จะมีการที่นะคะพี่น้อง กล่าวคำบูชานะคะพี่น้องก็จะมีคนช่วยนะคะนี่เห็นไหม นี่ค่ะพี่น้องอ่ะ เราเดินขบวนค่ะพี่น้องนี่ คือเป็นจุดนะคะที่ จุดที่แบบว่าถวายขององค์ปู่นะคะสวยงามมากค่ะพี่น้อง จัดไว้เป็นระเบียบนะคะไม่ คือเป็น นะคะสวยงามมากนะคะอุ้ยขอโทษค่ะลูก <laughs> คนรีวิวก็ไม่ได้ดูเลยเพราะคนจะถ่ายรูปนะคะนี่นะคะพี่น้องนะคะ โอ้ นะคะป้าออกมาไกลๆนิดนึงนะคะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้องอ่ะ ป้าก็จะพานะคะเดินพี่น้องค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า จุดนี้ตอนนั้นป้าไม่เคยเข้ามาข้างในเลยนะคะ จุดนี้ด้านหลังนะคะพี่น้องเป็นด้านหลังนะคะที่ว่า ถวายองค์ปู่นะคะสมัยก่อนนี้ป้าขึ้นไปข้างบนนะคะขึ้นไปฐานนี้นะคะ สาธุนะคะเนี่ยค่ะองค์ปู่นะคะพี่น้อง ด้านในนะคะ คือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอันนี้กำลังก่อสร้างนะคะพี่น้อง กำลังก่อสร้างนะคะก็มีตู้และตู้บริจาคนะคะอันนี้ก็จะมีกุญแจใส่ตู้บริจาคนะคะ ก็จะมีคนนะคะพี่น้อง ก่อสร้างทำดีเลยค่ะพี่น้องเพราะว่านี่เห็นไหมเป็นการที่นะคะพี่น้อง ทำแบบมาตรฐานเลยนะคะ สุดยอดเพราะว่าจะได้รองรับคนได้ขออนุญาตถ่ายนะคะ ดูเห็นไหมทำอย่างแข็งแรงเลยครับพี่น้องถ้ามางวดหน้าแล้วสุดว่าเดี๋ยวแบบสุดยอดค่ะโอ้โหไม้นะคะพี่น้อง นี่แหละที่ว่าคนเราอ่ะได้บริจาคนะคะพี่น้องทำบุญมาเนี่ยนะคะก็ท่านก็เอามาบำรุงนะคะในจุดนี้ต่อไปก็ จะได้แบบนั่งสบายๆนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะหลวงปู่นะคะ นี่ก็เดินเข้าไปในวังค่ะเป็นสะพานป้าไม่เคยเข้ามาครั้งนี้เลยนะคะพี่น้องนะคะเห็นไหม คนอื่นเข้ามาป้าไม่เคยเข้ามาเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะโอ้ อากาศร้อนมากพี่น้องแต่เข้ามาก็เย็นอยู่นะคะ บุญบารมีหลวงปู่ สุดยอดค่ะพี่น้องเห็นไหมโอ้โหเหล็ก แห้งค่ะพี่น้องนะคะแห้ง ไม่แฉะไม่อะไรนะคะแบบว่าไม่มียุงไม่มีแมลง นะคะที่นี่ คือ ท่านนะฮะโปรด เปิดทางให้ลูกหลานนะคะพี่น้องได้เข้ามา กราบไหว้สักการะบูชานะคะ อันนี้จะเป็นต้นนะคะพี่น้องที่ ขอพรนะคะ ที่บอกว่าต้นมะเดื่อนะคะ นี่ค่ะต้นมะเดื่อ บางคนก็บอกว่า มาขอโชคขอลาภ ต้นไหนนะที่เขาบอกว่าห้ามปีนป่ายนะคะเข้ามานี่ ก็จะมีหมากพลูนะคะพี่น้องคนก็ เอามากราบไหว้ นะ อันนี้เป็นศาลที่ ปู่ย่าตายายนะคะ ปู่ย่าตายาย ศาลปู่ศาลย่าศาลยายนะ ขออนุญาตนะพี่น้อง ก็จะมีคนกราบไหว้นะพี่น้อง อธิษฐานจิตนะคะ อธิษฐาน โอ๊ยสวัสดีสวัสดี นี่ค่ะ
ฮะ ไม่เลย
นี่ก็เป็นตรงที่
อะไร อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขอพรปู่ย่านะคะ แต่ว่าต้องตั้งขาโต๊ะก่อน ก็ไม่พูดเสียงดัง
เราจะไม่ขอทำงาน
ก็ขอไหว้กราบท่านแล้วนะ เราก็จะเดิน ด้านในอะนะ นี่นะพี่น้องโอ้โหดูสิ บริเวณ อันนี้คือปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนะคะพี่น้อง2565นะคะ สดๆร้อนๆนะคะ นี่เราก็จะเดินเข้าไปข้างในค่ะพี่น้อง เดินเข้าใน อ๋อนี่ต้นคือแบบ ต้นแก่แล้วก็ห้ามปีนป่ายนะคะ ผุนะคะพี่น้องดูสิ อายุไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วค่ะพี่น้องแต่ไม่มีบอกอายุนะ โอ้ ข้างล่างความพิฐาน ขอกราบไหว้หลวงปู่ทุกคนก็มาขอพรนะคะ เราไป ในด้านนี้นะคะป้าไม่เคยเข้ามานะคะเดินลึกเข้ามาอีก คิดดูสิคะพี่น้องพื้นไม้เนี่ยทำไมถึงทำดีมากนะคะ คือเดินมาที่เรียบเลยค่ะพี่น้องเข้ามาเราต้องถอดรองเท้านะคะ ตลอดสายทางเลยเห็นไหมคะพี่น้อง คือท่านนะคะ อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาแบบ เดินมาสบายๆนะคะอู้ลมเย็น ทุกคนก็สามารถมาได้นะคะมาขอพรท่าน นะคะพี่น้อง โอ้สวยมากนะคะพี่น้อง ครั้งแรกที่ป้าเข้ามานะคะนี่คือต้นมะเดื่อย โอ้ต้นมะเดื่อยพี่น้อง นี่นะคะเห็นไหม ต้นมะเดื่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้สัมผัสใกล้ๆนะต้นมะเดื่อย เขาบอกว่าต้นมะเดื่อยยักษ์ นะคะเดี๋ยวค่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นมีแป้งมานำค่ะพี่น้อง เพิ่นมีแป้งมานำมีแป้งมานำ
ฮะ
ค่ะ
ตาใครตามันเหรอฮะ
เอา
โอเคแมนเลยว่า
ให้เบิ่งน้ำแน่ให้เบิ่งน้ำแน่ โอ้ โอ้จะเอาเพิ่นเอาแป้งมาบ่ว่าหั่น
บ่ค่ะพี่
โอ้ร้อยเก้าเอามือลูกไปเฉยบ่
ของเก่าของเก่าเพิ่น ของเก่าเพิ่น
โอ้เอาสาธุกันลูกหลานมีบุญบารมีเด้อปู่เอ้ย มาไก่รางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ สาธุ
โอ้ยขนลุกนำ
บ่เคยได้มาครั้งแรกเลยพี่น้องก็ได้เข้ามาในเด้อปู่ ให้ FC ให้เพิ่นได้ร่ำได้รวยนำเขาได้มีเงิน
ต้นหยังเอา
ต้นหยังหยังค่ะ
เอาคันฮู้จักเพิ่นน่ะ
ต้นหยังก็ต้นมะเดื่อยเห็นบ่ค่ะ หนูก็เห็นต้นมะเดื่อยเนี่ยแหละค่ะปู่เอ้ยย่าเอ้ย มาทำบุญหาพ่อหาแม่เด้อมาฮอดบ้านแล้ว บุญบารมีปู่เอ้ย ลูกหลานคนลุก ให้ FC เบิ่งนะคะเด้อนะ แล้วแต่บุญบารมีหลวงปู่ลูกซื้อหยังมาให้ได้เด้อปู่เด้อมา ลูกมีเงินทำบุญหาพ่อหาแม่ สร้างบุญสร้างบารมี บ่ได้มาหลายปีแล้ว บุญวาสนาที่ลูกได้หลานได้เข้ามาถึงข้างใน บุญอีหลีกับหลวงปู่โอ้ยเสด็จปู่เสด็จย่า ลูกเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมาไปเพื่อต้องการที่จะมาหาปู่หายา ให้ตามคุ้มครองเด้อปู่เอ้ย ซาบซึ้งมากกับพี่น้องคนโลกก็มาหาปู่หายา เลยวันเป็นปีเขาจะมีโอกาสได้มาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นทางออกค่ะพี่น้อง นะคะ ขออภัยเด้อค่ะปู่น้ำตาร่วงน้ำตาร่วงอดบ่ได้ก็คิดฮอดบ้านหลาย คิดฮอดบ้านหลายค่ะปู่พ่อแม่ตายมันโดนแล้วก็บ่ได้เออสักเทื่อ
ยังรับเอาไปคนยังมาหัวมัน
มาปลดทุกข์ปลดปล่อยให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงกับปู่เด้อ ประสบความสำเร็จ
เฮ้ยเขาบอกให้กิน
มีโชคมีลาภได้ทำบุญ
ท่านทายแบบด้วยสิไทย
ลูกสิทำบุญหลายๆพี่น้องเฮ็ดหยังก็ทำบุญนะ ลมเย็นมากพี่น้องเนี่ยดูสิ คนใดเขามาก็ขนลุกพี่น้องนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองของป้าเมื่อก่อนป้าบ่เคยเข้ามาข้างในสักเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง ไม่เคยเข้ามาข้างในเลยนะคะ จะตกลงมา เจ็ดปู ตัวมันเย็นเย็นพี่น้องเย็นคักเย็นเนี่ย บุญบารมี สมัยก่อนป้าเคยจำได้ที่ป้ามาตามหาพ่อ อุ้ยกระรอกค่ะพี่น้องเบิ่งได้ กระรอกตัวนี้ใหญ่บุญนะคะพี่น้อง โอ้ยเขากินอาหาร เย็นมากที่นี่นะคะพี่น้อง สาธุปู่เอ้ย ไปชมบารมีท่านเนี้ยตุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกได้ปึกบารมี ให้ลูกให้หลาน FC เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนะคะตัว ลูกได้เสียงสูงมาแล้วนะตัวยังพี่น้อง ปู่เอ้ยนะ ไปตามมันเด้อค่ะเด้อนะคะ หลวงปู่ยืน ลองเสียงให้ลูกให้หลาน
บางต้นมะเดื่อหมดเลยเออโอเค
นะคะโอ้ดูดิ
ย้อนแสงไปเอง
ร่มเย็นมากนะคะพี่น้อง
โอเคโอเคอ่ะ
บุญบารมี
เออ หนึ่งสองสาม ปากกระบอกออกดูจะพี่เห็นอีหยัง เออ
ขออนุญาตนะคะพี่เหลือ
จ้าเชิญ
จ้า
แซงหนาก่อนเด้อค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ไอ้นี่มันไอ้นี่
โอ้โถพี่น้องเอ้ย เขามาขนลุกเลยค่ะเหมือนเราแบบ ได้มาเว้าน้ำปูนะคะพี่น้อง นะเว้าน้ำปูน้ำยา หมดหลายแล้วโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าอีปูเอ้ยใหญ่ ลูกกินฮอดบ้านเนี่ยกับบ้านเกิดเมืองนอนบ่ได้มาโดนแล้วกับหลวงปู่ ก็ได้จับได้รูปได้คำลูกกับมีแห้งแล้วนะบ่ได้ลูกลืมงัวลืมตีนเด้อปู่เอ้ย ชมบารมีปู่เนี่ย นึกถึงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532ตามหาพ่อป่วย หลวงปู่นี่แหละนำพาให้ถูก
มันย้อนแสง
ให้เจอพ่อ มาเพิ่นก็เสียชีวิตลูกก็เลยก็ต้องมาทำบุญทำทานให้ เมื่อนี้ตั้งใจแล้วปู่เอ้ย โชคลาภยังก็ให้ลูกเด้อปู่เอ้ยให้ลูกได้มีเงิน เงินทำบุญทำทาน ซอยพี่ซอยน้อง เดี๋ยวทำบุญน้ำคนยากคนจน ต้นบอนงามงามพี่น้องเอ้ย ดูดิค่ะดราม่าด้วยค่ะมื้อนี้คือไม่ได้สร้างภาพนะคะความในใจ นะคะคือ ความในใจที่เฮาบ่ได้กลับบ้านมาโดนกับพี่น้องนะคะ บ่ได้มีโอกาสไม่ได้มาเหยียบอีสานเลยพี่น้อง โอ้ยงามนะพี่น้องดูดิ คือขนลุกนะคะแค่ข้างทางเดินเนี่ย ในวังของเสด็จพ่อเนี่ยของปู่กับย่านี่ คือสะอาดสะอ้าน บุญบารมีของท่านดูดิ ช่วงนี้ใครเข้ามานะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะพี่น้องไม่แออัด ไม่แน่นนะคะก็คือ หน่วยนะคะก็จะ รักษาความปลอดภัยนะคะพี่น้องก็ รักษาความปลอดภัยนะคะ คือจะให้เข้ามาเนี่ยขออนุญาตเปิดหน้ากากเพราะไม่มีใครนะคะตัวนี้ป้าอยู่คนเดียว คือเขาคือแบบเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดโอกาสว่าให้เข้ามาได้กี่คนกี่คนนะคะ เราก็คือ จะปล่อยเข้ามานะคะก็จะโดนก็จะฉีดเจ้าหน้าที่ก็จะฉีดนะคะพี่น้อง พ่นนะคะพ่นโควิดให้นะคะ นี่ก็เข้ามาในเขตอีกรอบหนึ่งวนนะทางออกนะคะ บอกว่าห้ามเสียงดังนะคะ นี่นะคะพี่น้องเฮ้ย นะทางออกนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องเอ้ยขอบุญบารมีปู่เอ้ย ลูกไปทุกต้นละค่ะ ลูกอะ ลูกไปทุกต้นค่ะ ขอบารมีปู่ ปู่ย่าค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วังหันขอบคุณเด้อที่ปู่ให้ ลูกหลานเห็นชัดชัดวังหันขอให้ได้เด้อปู่เอ้ย นะคะขอบุญบารมี กราบเท้าปู่ย่างามๆโอ้ยซาบซึ้งปู่เอ้ย ถ้าลูก ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ลูกจะกลับมา แก้บนล่ำถวาย ปู่อยากได้หยังปู่บอกลูกหลาน นะ สิมาล่ำถวายจุดบรรทัด นะจ้าง หมอล่ำคณะใหญ่ๆเลยขันหลวงปู่มัก พอเงียบเหงาขนาดนี้ ลูกบินตรงมาเลย รางวัลที่หนึ่งน่ะจะ มืออื่นมือฮื้อนี่ออกแล้วนะปู วันที่16เป็นวันก็ทำบุญหาพ่อหาแม่ รางวัลออกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัล เอาเลยค่ะปู ลูกจีถวาย หมอลำคณะใหญ่ๆค่ะ หวย5 ชุด30 ล้าน50 ล้านเนี่ย แล้วแต่บารมีปูเสียหายเด้อค่ะเด้อ ทางออกไปนี่นะคะก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ทางออกกว้างมากอ่ะ ครั้งแรกที่ป้าเดินนะคะพี่น้อง เราจะไปทะลุบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อด้วยค่ะเด้อ โอ้ยพึ่งผ้าอาศัย บารมีปูหอดบ่อยากออกเลยค่ะหลวงปู่จ๋า เอาสาธุ ร่มเย็นนะคะหลวงปู่ FC ทุกคนนะคะถ้าใครได้เข้ามาที่นี่แล้วรู้สึกว่าไม่อยากออกเลยค่ะ คือร่มโพล่มไทรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมานี่โอ้ยดูพี่น้องเลย เข้ามานี่เย็นมากดูพื้นเลยค่ะพี่น้อง ท่านปรับปรุงได้ดีนะคะ สวยงามทางเข้าพญานาคเข้าทาง ถ้ำนะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเดี๋ยวป้าก็จะเดินค่ะพี่น้องเดินไปนะคะต่อ นี่ก็คือเป็นจุดที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้อง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สะพานทางออกนะคะ หมายเลข43นี่ค่ะ นี่ค่ะสาธุอันนี้คือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะลึกมากนะคะพี่น้อง เมื่อก่อนจะมองเห็นชัดนะคะ นี่ค่ะ
ตั้งตัว ตั้ง7 บาทเอง กรรมการตั้งเลย
ขอบคุณมากค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะคะน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือจะคนไหนที่เขาจะยกเลิกไม่ให้การโยนเหรียญเข้าลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เป็นการที่ตอนนี้จะเป็นภาพแบบนี้นะคะพี่น้องก็จะให้เราเนี่ยนะคะเอาเงิน มาถวายแล้วก็บูชา นะคะ บ่อสมาธินะคะปัจจัย เนี่ยค่ะคนก็จะทำ พิธีกรรมแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะพี่น้อง นะคะ คนใดบอกว่า ให้ตั้งและตั้งเหรียญได้คนนั้นก็จะโชคดีนะคะพี่น้อง ดูนะคะ เพิ่งเห็นค่ะครั้งแรกนะคะพี่น้อง คนถือกล้องก็ย่างไปแล้ว
ก็ตั้งได้วะ
นะมีคนทำ ตั้งได้แล้วสันปาหาเหรียญก่อนค่ะพี่น้องเจอแล้วค่ะ กระเป๋าก็เต็มไปมืดอัญญะอยู่ นี่ค่ะพี่น้องป้าได้เหรียญแล้วนะคะ เหรียญรอ10นะคะพี่น้อง เหรียญรอ10ค้นหาเจอเหรียญรอ10นะคะก็ แบงค์ร้อยนะคะพี่น้อง
อุ้ยตั้งได้เลย
นะ บุญบารมี สาธุอาปู นะ
พอตั้งเลยเรื่อง
บอกให้ตั้ง คนไหนมีบุญบารมีก็ตั้งได้ว่าสันพี่น้องเอาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อสาธุ เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นตั้งบ่ได้เฮาสิตั้งทับเพิ่นจังได๋ล่ะพี่น้องอ่ะ คนตั้งไม่ได้บางคนก็โยนค่ะพี่น้องอ่ะ เอาของเพิ่นลงนิดนึงนะคะพี่น้องอ่ะ ป้าตั้งไว้เด้อค่ะสาธุเด้อเด้อ ตั้งได้บ่พี่น้องเอ้ย มือก็สั่นแท้ล่ะ เอาตั้งได้ตัวละพี่น้อง ตั้งได้ค่ะป้าตั้งได้นะคะเห็นไหมสาธุ มือสั่นไหมคะวังหัน เห็นไหมป้าตั้งได้นะคะโอ้ได้เหรียญรอ10นะคะพี่น้อง นะเหรียญ10 บาทแล้วก็แบงค์ร้อยนะคะ หมายเลขอะไรนะคะอันนี้118นะคะซุ่มให้เบิ่งด้วยค่ะ เอาสาธุ แบงค์ใหม่โอ้สวยๆนะ ได้แบงค์ใหม่เห็นไหม อันนี้เป็นการที่ทำใหม่นะถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยมานะคะก็จะเป็นการที่ นะคะให้ตั้งปัจจัย สมาธินะคะตั้งปัจจัยสมาธินะคะพี่น้อง นะคะอันนี้บอกว่าได้ไหมนะคะ ป้าก็เลยตั้งได้อย่างที่ คิดนะคะบางคนก็ตั้งไม่ได้ก็ล้มค่ะนะคะ เอาอธิษฐานจิตเองเด้อค่ะเด้ออ่ะ ว่ากันไปตอนนี้เราก็ ออกข้างนอกกันนะคะพี่น้องเพราะว่าได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะให้ดื่มให้อะไรได้นะแต่นี้ป้ามาป้าไม่เห็นนะคะ ก็ยังงงอยู่อาจจะเป็นการที่ รักษานะคะพี่น้องความปลอดภัยมากกว่าอาจจะเป็นช่วงโควิดนะคะพี่น้องยกเลิกการที่ให้ดื่มน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าไม่เห็นก็ให้เป็นการที่ ทำนะคะตั้งบริจาคตอนนี้เพราะไม่ให้โยนเงินเหรียญลงไปแล้วนะคะ โอเคค่ะยังไงเราเจอกันใหม่นะคะพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะเดี๋ยวเราไปต่อ นี่ก็ช่วงบ่ายนะคะเพราะว่ามีคนเข้ามาเยอะแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงบ่ายนี้รอบสองนะคะเพราะว่าป้าได้ นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ นาทีสุดท้ายอุ้ยหมดแล้วเจียวหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมีคนนะคะพี่น้องเข้ามาเยอะนะคะพี่น้องอ่ะตอนนี้เราก็ออกแล้วนะคะพี่น้อง คือได้บุญเยอะ <laughs> ได้บุญเยอะค่ะพี่น้องนั่งห้องไห้น้ำปู บุญบารมีนะคะพี่น้องห้องไห้ระบายน้ำปู วันนี้ก็เห็นไหมก็ยังคนเข้ามาเยอะนะคะก็ เราขาออกแล้วนะคะตอนนี้ นะคะคนขาเข้ามาเยอะค่ะพี่น้องขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมลูกศิษย์เพื่อนเขามาหลายค่ะพี่น้องนะคะ ก็เข้ามาไม่ขาดสายเลยช่วงนี้สงกรานต์นะคะเพราะว่า ก็ใครมาจอง ก็ได้เข้ามาก่อนนะคะพี่น้องก็ประมาณก็400-500 คนเป็นช่วงๆนะคะ ไม่แออัด นะคะพี่น้องอ่ะ
หลบทางเขาลูกหลบทางเขา
วันนี้เราก็ ออกไปนะคะพี่น้องเสี่ยงโชคกัน นะคะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะคะบุญบารมีปู่นะคะพี่น้อง โอ้ดูสิ สวยงามมากค่ะพี่น้องนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็คนมานั่ลูกหลานค่ะพี่น้อง นะคะคนเข้ามาเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ช่วงบ่ายนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะเจอกันใหม่นะคะพี่น้องจับประสมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากมายค่ะ